ทุกคนอยากจะบอกว่านี่คือมโนราที่ดังมากแต่เดี๋ยวทุกคนจะมามีกินอาหารกันก่อนขายของออกร้านกันหลวงพ่อทวดเต็มองค์องค์ใหญ่วัดทรายขาวสงขลาทุกคนนั่งรถสองแถวมาขับรถมาได้ลงเครื่องบินขึ้นรถไฟมาได้เลยทุกคนจากกรุงเทพอยู่ทั่วทิศก็มาโอ้ยดูเดี๋ยวน่าทานมากเลย นะครับวันนี้มีงานใหญ่แต่ว่าเขาปลุกเสกด้วยหลวงพ่อทวดองค์ละพันใครจะเช่าบูชานะฮะแต่ว่า หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่เนี่ยสิบสี่ล้านจากทุกคนมาจากแรงศรัทธาของคนไทยนะฮะเปลวสีเงินก็เป็นอีกหัวเรือใหญ่หนึ่งนะฮะที่เป็นคอลัมนิสต์ประกาศโพลธนาเป็นสะพานบุญทุกคนนี่ฮะก็เลยทำให้เกิดหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่แห่งนี้เต็มองค์ขึ้นที่จังหวัดสงขลาทุกคนใครมาเที่ยวสงขลาหาดใหญ่อย่าพลาดนะฮะมาแล้วต้องครบทั้งอำเภอทั้งจังหวัดเลยทุกคนดูของกินน่าทานเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูทำพิธีสวดกันทุกคนใครจะเช่า นะฮะหรือช่วย ทำบุญเป็นสะพานบุญนะฮะศาสนาพุทธเราก็ได้รุ่งเรืองทุกคนนะครับเพราะว่าอย่าลืมในเรื่องของจิตใจการศรัทธาเนี่ยในที่จะสานต่อสืบทอดพระพุทธศาสนาต้องแข็งแรงทุกคนไม่ให้ใครมาทำให้ศาสนาเสื่อมได้ถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกพุทธแท้พุทธเทียม พุทธเทียมมันก็จะด้อยค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้อยค่าพระพุทธรูปอะไรประมาณเนี้ยก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่หยาบๆคายๆทุกคนจ๋าฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีแบบนี้นะอุ้ตายแล้วดูเขาแบบบรรยากาศเย็นอากาศเย็นสบายมาก นะฮะนี่เขาทำพิธีปลุกเสกกันตรงนี้เลยทุกคนโบสถ์ นะครับ โอ้ยมีโรงทานจากไทยโพสต์เลยนะทุกคน นี่ จากไทยโพสต์เปลวสีเงินนะฮะทุกคน อ่านี่ไงขนมปัง พรุ่งนี้จะมีโรงทานทุกคนอ่ะเรามาดูนิดนึงแล้วกันนะ ใครจะอุดหนุนลอตเตอรี่ทุกนี้มีโรงทานพรุ่งนี้นะทั้งแถบเลยทุกคน นี่ฮะองค์หลวงพ่อทวด
ยะสะภะคะวะโต นะโตปัสสะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะสาวกโกสุปฏิปันสัมมา สมาธิสัมปันโนปัญญา วิมุตติ โห ตา พรหมาสมา โพธิสัตว์
นี่ทุกคนออกไปนะเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆสองกิโลก็จะเป็นรถสองแถวไปโรงแรม WSotel โรงแรมหรูหรานะฮะสะดวกสบายแถวมอทักษิณแยกสำโรงแถวราชภัฏสงขลาทุกคนเนี่ยฮะมาไหว้มูไหว้พระนะฮะทุกคนอุ้ยโบสถ์สวย สะดวกสบายพักที่ WSotel ก็ไม่ไกลชอบมากเลยวัดนี้ดูสิโบสถ์สวยทุกคน แล้วก็มีองค์หลวงพ่อทวดเต็มองค์ทุกคนจ๋า
อาวิจังวัด วากมติยายานิกตายวัตถุกตายอนุ ยปริจิตาย ติตายปานาเว